เอาล่ะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วโมย่าท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Escape From Duckov ท่านผู้ชม น่าจะมาจากเกม Tarkov นะแค่คิดว่าแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตั้งเสียงเพลงก่อนเลยโอเค เอาล่ะท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันมีแบบภาษาไทยนะวันนี้ก็เหมือนเดิมท่านผู้ชมผู้สนับสนุนหลักเราของช่องเราก็คือ Xmod ท่านผู้ชม ทำให้เกมเนี้ยกลายเป็นภาษาไทยซึ่งเล่นง่ายขึ้นนะจากที่ผมลองมาทดสอบเนี่ยโคตรง่ายเดี๋ยวผมจะสอนท่านผู้ชมแบบเบสิกคร่าวๆเลยแบบง่ายมาก นี่ท่านผู้ชมพอท่านผู้ชมอยู่ตรงหน้าXmod เนี่ยแล้วก็เข้าไปในเกมที่เรามีนะ Escape from Duckov แล้วเราก็กดตรงนี้ท่านผู้ชมแปลในคลิกเดียว ฟึบแล้วมันก็จะเด้งแบบนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมแบบแปลแบบ real time นะ real time game translation แล้วเราก็กดมันจะมีกด add ไฟล์เกมท่านผู้ชมก็กด add ไฟล์เกมแล้วก็กดค้นหาไฟล์เกมนะ Duckov ซึ่งหายังไงก็เราสามารถหาใน Steam ได้เลยท่านผู้ชมกดตรงคุณสมบัติแล้วก็ไฟล์เกมภายในเครื่องแล้วเราก็มาแปลในนี้แล้วเราก็กด translate แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นท่านผู้ชมเนี่ยแค่เนี้ยง่ายมากแล้วเราก็เปิดเกมได้เลยท่านผู้ชมแล้วก็เราห้ามปิดตัวนี้นะเราห้ามปิดตัวที่กำลังแปลแบบแปล real time นะแล้วเราก็กดเล่นเกมได้เลยท่านผู้ชม easy โคตรจะง่ายอ่ะ Xmod ทำให้ชีวิตผมในการแปลไทยง่ายมาก มาท่านผู้ชม เรามาเล่นกันเลยเรามาเริ่มเกมใหม่ก่อนนะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นภาษาไทยให้ตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะเพราะมันเป็นการแปลแบบ real time ท่านผู้ชมเลือกระดับความยากอันนี้คืออะไรอะสำหรับผู้เล่นที่ชอบการเก็บของเก่าแบบเน้นการต่อสู้สร้างความเสียหาย 40% ศัตรูมีHP แค่ 40% แรงถีบกลับต่ำมากศัตรูมีโอกาสตอบสนองช้ามากอันนี้แบบผ่อนคลายก็เหมือนเดิมนะผู้ชมศัตรูสร้างความเสียหายแค่60เลือดแค่60อันนี้ศัตรูถ้าสมดุลก็จะประมาณนี้หรือว่าเอาชีวิตรอดไหมว่าชีวิตรอดเนี่ยน่าจะบอกเราว่ะมีกำหนดเองด้วยเหรอโอ้ ไม่เอาไม่เอาสุดขีดอยากท้าทายแบบสุดขีดเหรอศัตรูสร้างความเสียหายได้ 150% อาวุธที่สร้างที่หายไปจะหายไปตลอดกาล เอาชีวิตรอดดีกว่าเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมไป มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียววะเกมนี้ถือปืนให้กดทีเพื่ออะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน นานมาแล้วมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปมากๆอะนะเฮ้ยดาวเคราะห์ทรงไข่อะ ไข่กลมๆอุ๊ยดาวแตกเหรอ เกิดอะไรขึ้นอะ มันอยู่บนขอบของการล่มสลาย ซึ่งคุณพลาดในการอพยพหนี เอาชีวิตรอดซะ Escape from Duckov ก็คือเหมือนดาวเรากำลังจะบึ้มใช่ป่ะแล้วเราก็หนีไม่ทันงี้เหรอ โอ้ น่ารักเป็นบ้า เราเป็นใครอ่ะ เราเป็นเป็ดไม่มีหน้าเหรอ What the fuck โอเคโอเค spin spin ไม่ยากไม่เอ้ยอะไรเนี่ยคุณยังจำได้ไหมว่าคุณมีลักษณะยังไงอะนะ มานี่สิ มันเป็นกระจกแน่เลยท่านผู้ชมส่องหน้าส่องหน้า ฉันดูเป็นยังไงบ้าง อุ๊ยได้เวลาแต่งตัวเฮ้ยตายอะไรวะเนี่ยเอาตาปกติก็ได้ประเภทคิ้ว อันนี้คืออะไร อุ๊ย อุ๊ยนี่ทรงเทคเคนปะเนี่ยทรงไอเทคเคนอะเรามีทรงแบบทรงเฟี้ยวๆปะทรงแบบทรงโคตรจะเท่อะทรงแสกกลางเหรอเออว่ะเป็ดแสกกลาง ได้ละเป็ดแสกกลาง หัวทองด้วยหัวไม่เอาหัวอะไรดีวะหัวแดงหัวเขียว หัวเขียวดีกว่าหัวเขียวดีกว่าโจ๊กเกอร์ <laughs> หัวเขียวดีกว่าอุ้ยปากเจอด้วยปากเจอ <laughs> ปาก Roblox อะปากอันเนี้ย อุ้ยไม่ดูไม่เหมือนเป็ดแล้วอุ้ยอันนี้ปากครีมชีสเลยเนี่ย โอ้โห พี่น้องพี่ก็ยาวไป โอเคผมเอาอันนี้แหละ มองอันนี้แหละ โอ้ยโอ้ยใหญ่ไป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  ปากเป๋อะแล้วก็มีปีกปีกเป็นไง หุย ปีกเป็นหมัดสิวะ เขียวให้หมดเอาสีส้มดีกว่าสีส้มดีกว่าแล้วก็มีหางหางนี่เป็นไง หางมีแค่เนี้ย เอานี่ดีกว่าหางโทโบหางโทโบ ขอ big size เลย big size เลยกรงเล็บ the fuck ตีนนะเราเป็นเป็ดดิวะเราต้องเป็นเป็ดดิ ไปนี่แหละรูปร่างของฉันว่าเจอเฮกอะไรกันครับเนี่ยนี่มันยังแปล real time ให้ผมอยู่หรือเปล่าเอาล่ะคุณตื่นได้แล้วตอนนี้ ตื่นได้แล้วแล้วเราก็ ตื่นเหรออันนี้คือเราฝันอยู่เหรอ เคยรู้สึกไหมว่าเกมที่คุณชอบเล่นมันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ เล่นไปซ้ำๆก็ไม่เคยจะท้าทายหรือบางทีก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างแม้แต่พี่เต่าทองก็ยังเอาชนะไม่ได้ ผมขอนำเสนอ Xmod แพลตฟอร์มรวม mod สำหรับเกม Single Player ที่จะยกระดับประสบการณ์การเล่นของคุณไปอีกขั้นไม่ว่าจะเป็น mod เปลี่ยนภาษาเลือกภาษาที่ต้องการเพียงแค่คุณกดดาวน์โหลดเป็นอันเสร็จสิ้นง่ายปะล่ะหรือจะเป็นระบบเกมที่ท้าทายยิ่งขึ้นต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยเอาดิเอาดิต้นเกมเล่นไว้เยอะอีกตัวหนึ่งพี่เต่าทองเหรอพี่เต่าทองก็ไม่รอดผมหรอกนะ <laughs> สนุกว่ะหรือแม้แต่ลูกเล่นสุดแปลกที่เกมต้นฉบับก็ไม่มีถ้าผมคูณความเร็วของการวิ่งเข้าไปถึงระดับ 9 มันจะเป็นยังไงวะ โอ้โห นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองโคตรไวอะผมไวยิ่งกว่า The Flash อะตอนเนี้ย เร็วเกิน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 วิธีติดตั้งก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่ค้นหาคำว่า Xmod บนหน้าเว็บกดลิงก์แรกที่เจอแล้วเราก็จะเข้าสู่ตัวหน้าเว็บหลักของ Xmod เขามีภาษาไทยรองรับด้วยนะจ๊ะติดตั้งง่ายภายใน1คลิก และที่สำคัญมี mod หลากหลายคุณเลือกเล่นตามสไตล์ของตัวคุณเอง และ Xmod ยังแจกฟรี VIP 2 ชั่วโมงสำหรับผู้ที่เปิดใช้งานบัญชีครั้งแรก และที่สำคัญยังมีโค้ดส่วนลด 22% สำหรับการเติมเงินครั้งแรก และเพียงเท่านั้นยังไม่พอสำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ผมมีของขวัญพิเศษมานำเสนอเพียงใช้รหัสส่วนลดโมย่าคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิพิเศษลดมากสุดถึง
1 1215% โอ้โหของอย่างแจม อย่าปล่อยให้การเล่นเกมของคุณธรรมดาอีกต่อไป ลอง Xmod แล้วคุณจะรู้ว่า Single Player ก็สนุกไม่แพ้ใคร โอเค เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาล่ะคุณตื่นหรือยัง บางทีมันก็ไม่ได้แปล real time นี่หว่าเดี๋ยวเรียกว่าจะแปล real time แบบฟูฟ้าฟูฟ้าฟูฟ้าอะนี่ผมมันต้องมานั่งแปลเองอยู่ดีใช่ไหมเนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา คุณจะไม่รู้จักฉันเลยนะ แต่ว่าฉันเนี่ยดูคุณมาหลายวันแล้ว ฉันกำลังทำตามแผนอยู่นะและฉันต้องการพันธมิตร ฉันคิดว่าคุณเนี่ยเหมาะสมสำหรับภารกิจนี้สำหรับภารกิจนี้เลยแหละ ขั้นแรกฉันอยากให้คุณพิสูจน์ตัวเองซะ การทดสอบก็คือหนีออกจากที่นี่ซะ ทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับกาแฟยามเช้านะ นี่แหละโอกาสที่จะหลบหนี ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ฉันเตรียมอะไรเล็กๆน้อยๆให้คุณแล้ว เดี๋ยวคุณก็จะเห็นเอง ประตูเปิดแล้ว ออกไปซะ โอ้โห มันใครวะเนี่ยมันเป็ดเหรอ เหมือนจะเป็นเหมือนคล้ายๆทาคอฟนะท่านผู้ชมเคยเล่นทาคอฟปะ ใช่ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เหมือนเราต้องเก็บของแล้วก็หนีออกจาก เฮ้ย เปิดได้หน่อย เราได้แครอทเหรอ ถามจริงเฮ้ย night vision 200 วิ เอามาเลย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  แล้วฝั่งนี้มีอะไรไหมอะ อุ้ยมันบอกเราไปฝั่งนู้นอะทำไมผมจะไปฝั่งนี้ฝั่งนี้มีอะไรไหมอะ ผิดทางเลยหนูกลับไปซะ ทำไมอะ เฮ้ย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  โอ้ยผิดทางจริงผิดทางจริงผิดทางจริง กูปิดเลยกูปิดเลยกูปิดเลยไปแล้ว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 อย่าทำร้ายกันเลย อย่าโกรธกันเลย กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วนี่ใครอะแมวเหรอ ตัวอะไรตามผมมาสักพักแล้วลูกเจี๊ยบเหรอตามมาตามมาไอ้หนูแต่เอ้ยเอ้ยมีให้รูทด้วยเหรออันนี้คืออะไรก่อน ขี้พลังงาน10เข้าใจทุกอย่างละเอาไม้หมดเลย อุ้ย มาสิครับไอ้น้อง เปิดกระเป๋ากดตัวอะไรอะเปิดกระเป๋ากด โอเคกดแท็บนี่คืออะไรอะ cocoa milk มี bandage พลังงานผมตอนนี้เหลือนิดเดียวเพราะฉะนั้นผมอันนี้เพิ่มพลังงานเท่าไหร่ Energy 20 การกระหายโอเค ใช้เลยแล้วกัน กระสุนไม่มี มีอะไรน้อง ขอเก็บให้หมด มา มันมี night vision ด้วยผมอยากรู้อะ มันจะเป็นยังไงวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า มียามอยู่ข้างหน้านะเตรียมอาวุธให้พร้อมล่ะ ติดตั้งแล้วเราก็กด1กับ2แล้วเราก็กด R เพื่อ reload spacebar เพื่อหลบโอเค ไม่ยากไปเลย เฮ้ยจ้ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยมึงเถื่อนเกินมึง อะไรอะไรอะไรไอ้น้องอะไรนี่กลายเป็นไก่ย่างอ่ะนี่กลายเป็นไก่ย่างจริง เอามาเลยเอามาเลยนี่คืออะไรอ่ะ ขอปิดไปก่อนขอปิดไปก่อนผมได้อะไรมาอุ้ยผ้าคลุมเหรอผมได้นะมันแน่เลยไอ
เสื้อใช่มันคือเสื้อแล้วก็แว่นตาอุ้ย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 เท่ขึ้นว่ะเท่ขึ้นว่ะ ฟาดแม่งฟาดแม่งฟาดแม่งมานี่อยู่ไหน ใครมันจะโหดเหี้ยมกับผม ใครมันจะเอากับผมอีก ไม้หมดอะ กดรูทไม่ใช่นี่เป็นไอ้นั้นเฉยๆข้อมูลเอามาให้หมดกระสุนตอนเนี้ย โอ้โห เฮ้ยใช้ได้เกมนี้ใช้ได้ใช้ได้เอออะไรวะเนี่ยดูเหมือนคุณจะจัดการศัตรูคนแรกได้แล้วนะดีมากฉันมี ข้อมูลทิปสำคัญจะบอกนะกดคลิกขวาค้างไว้มันจะทำให้เล็งดีขึ้นแล้วก็อาจจะใช้ bandage kit นะเพื่อทำให้เลือดเพื่อทำให้ สุขภาพดีขึ้นแล้วก็เดินออกไป โอ้โหแล้วมันเทเราโหดเหมือนกันนะเนี่ย ขอใช้ก่อนเลยขอกิน chocolate bar หน่อยกดคลิกขวาเพื่อแอมดีขึ้นไหน โอ้มันเป็นมุมมองแบบ โอ้โหมุมมองซอมบ่อยอะท่านผู้ชมถ้าเราไม่หันไปก็คือเราจะไม่เห็นด้านหลังเลยอะ อุ๊ย ดีกว่าหรือเปล่ากระสุนอันนี้ อันไหนมันดีกว่าวะ ดู damage ได้ปะอุ๊ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าแต่ว่าอุ๊ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ โดดอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ยิงสู้ได้ก็ไม่บอกยิงสู้ได้ก็ไม่บอกมีปืนเหรอมีปืนเหรอ เอาไม้หมดเอาไม้หมดเอาไม้หมด เดี๋ยวมึงเจอ The Matrix เดี๋ยวมึงเจอ The Matrix กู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 เจ็บเจ็บชิบหายโอ้ผมโดนละ เลือดไหล เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล เลือดไหลเลือดไหลไม่ใช้ไม่ใช้ โอเคโอเคโอเคดีขึ้นอุ้ยด้านซ้ายล่างมี night vision ด้วยผู้ชมคืออะไรไม่รู้อะ คืออะไรไม่รู้แต่ผมเก็บแล้วอะผมเก็บของทุกอย่างอะตอนเนี้ย ขออนุญาตกินขี้ขออนุญาตกินขี้ โอ๊ยติดพิษ โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยโอ๊ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไม่น่ากินขี้เลย ไม่น่ากินขี้เลย กินแครอทดีกว่าอร่อยกว่าเยอะเป็นเป็ดก็ต้องกินแครอทดีวะกด shift เพื่อ sprint วิ่ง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  ไปขออนุญาตไปสู่โลกภายนอก มีอะไรไม่หนอมีอะไรไม่หนอมีอะไรไม่หนอไม่มีเลยแถวนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเรายิงถังได้ไหม ไม่ได้วะ อุ้ยซ้ายบนนั้นคืออะไรอ่ะเป็นเวลาต่อวันปะพายุลูกต่อไปจะมาถึง พายุอะไรเหรอพายุอะไรเหรอที่ตอนนี้เลือดผมแบบว่า ปิ่มปิ่มอ่ะไอ้เหี้ยเป็ดแสกกลางผจญภัยอ่ะ อุ้ยเราต้องอยู่ให้ครบปะ แล้วเราก็จะ escape อย่างนี้ปะ 7K EXP ไม่ได้มาโคตรน้อย ไหนเราอยู่โอ้โห แล้วก็มีอันนี้คือสร้าง workbench ใช้ wood 2ไม่มีครับไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ยอ่านไม่มีอะไรอ่านทั้งนั้นอ่ะอันนี้เปลี่ยนความยากอันนี้เปลี่ยนหน้า Sleep part time ฆ่าเวลาไป แล้วผมทำอะไรกับมันได้บ้างอะไม่มี อุ้ยนี่ไงมี quest โอ้ในที่สุดคุณก็ตื่นแล้วนะ เจฟ เนื่องจากเพิ่งมาที่นี่นะฉันมีบางอย่างจะอธิบายก่อนนะฉันจะดูแลเรื่องโลจิสติกนะและทุกอย่างที่ขึ้นอยู่กับทุกอย่างที่นี่ขึ้นอยู่กับคุณ และนี่ก็คือโกดังนะคุณสามารถเก็บของไว้ได้ที่นี่ทั้งหมดอันนี้คือแผงก่อสร้างคุณสามารถสร้างหรือว่ารื้อถอนได้ตามใจชอบเลยอันนี้คือตู้ขายของอัตโนมัตินะคุณสามารถขายของที่นี่ได้แล้วก็เจ้านี่ เรียกว่า enhancer ไปหาแบคทีเรียมาซะแล้วก็มาทำให้ความสามารถของคุณเก่งขึ้นเอาละมันอาจจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายนิดหน่อยและนี่คือทางออกบังเกอร์นะตอนนี้เราไม่มีชื่อของเรามากนักดังนั้นกลับมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ก่อนออกเดินทางนะอย่าลืมฉันมีภารกิจให้คุณทำว่ามาเลยจ้า อะไรอ่ะจ่าบอกว่าให้เราเก็บไม้2แผ่นมาแล้วก็มีศัตรูอยู่รอบๆนะอย่าไปไกลมากไม่ใช่ปัญหาจ้า รับมาให้หมด quest รับมาให้หมด ไม่ใช่ปัญหา เวลามันเดินด้วยเวลามันเดินด้วยคืออะไรวะเวลามันเดินเรื่อยๆด้วยโคตรเจ๋งอะแล้วก็ไปขายของดีกว่าเขาบอกตรงนี้ขายของได้ อันนี้น่าจะซื้อผมขายอะไรได้บ้างผมขายพวกนี้แล้วกันปัญญาอ่อนนะพวกนี้ <laughs> ขายให้หมด แล้วก็มาซื้อของช้อปปิ้งดีกว่า 7,000 นะมี600อะ ซื้ออะไรไม่ได้เลย กระจอกมากอุ้ยเป้เป้เป้เพิ่มช่อง5ช่องอุ้ย ซื้อมาสิครับ โอ้โหนี่แหละ มันต้องแบบนี้สิวะ อุ้ยแต่ปืนนี้ damage ก็เยอะอยู่นะปืนอันเนี้ยปืนอันเนี้ยปืนเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องนอนก่อนก็ได้นะผมว่าเราบุกเลยอันนี้คืออะไรล่ะ เอาไปสร้างโอเคบูปินไปเราบุกเลยเราบุกเลยเราบุกเลย ผมว่าไม่ยากเว้ย ขออนุญาตขึ้นไปสำรวจหน่อยนะครับงั้นกะจะมาเล่นขำๆชิวๆอันนี้โอ้ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงถ้าคุณต้องการกลับคุณ กลับมาที่ตรงบังเกอร์นี้ได้เลยแล้วก็คุณเห็นควันเขียวๆตรงนั้นไหมมันทำให้คุณกลับฐานได้เหมือนกันเอาละตอนนี้ก็ไปได้เลยหนู โอ้โหได้เลยครับจ่าเจฟจ่าเจฟ รูทเฮีย โอเคเก็บปืนไว้ก่อนนะผู้ชมเก็บไปขายเก็บไปขาย เราต้องระวังทุกฝีก้าวนะ น่าจะมีศัตรูทุกที่ผมว่าผมพูดเลย ว่าแต่เราเข้าจากตรงนี้ได้เราเข้าจากตรงไหนได้บ้าง ไอทางเวนเนี่ย เรากระโดดได้ไหมถามจริงเกมเนี้ย ถ้ากระโดดไม่ได้นี่ ค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงผมว่ากระโดดไม่ได้แน่เลย ขอเก็บก่อนเก็บก่อน มีอะไรบ้างอะ มีประแจมีอุ้ย แบคทีเรียล อันนี้ผมเป็นน่าจะเป็นแบคทีเรียลแน่เลยเปิด map โอ้โหเปิด map ได้ โอเคโอเค อันนี้คือบังเกอร์ ส่วนตรงนี้คือที่ที่เราแบบ ไปไม่ได้อะท่านผู้ชม มันอาจจะต้องใช้ระเบิดยัดตรงเนี้ยให้มันระเบิดอะ ผมแค่คิดว่านะ โอเค ผมเดินมาที่ไหนวะเนี่ย ผมอาจจะต้องไปแถวแถว ควันเขียวแต่ว่าควันเขียวอยู่ตรงไหนอะ อุ้ยแต่ map มันก็ใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะเกมเนี้ย ขอเก็บก่อนเลยเหล็ก ใช่เหล็กหรือเปล่าผมเก็บอะไรมา weapon part น่าจะเป็นชิ้นส่วนของอาวุธ เก็บไม้หมด โอเคได้น็อต โอเคได้ไม้2อันละสบายละ ต่อไปอีก quest หนึ่งมันบอกให้เราบิวแล้วก็อันนี้เราให้เรา kill enemy เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเสียงอะไร ตกใจนะ อุ้ยบูปิน สวยสิครับมีอะไรบ้างตรงแถวๆนี้ โอ้ย โดนโดน โอ้ยโอ้ยลูกซองลูกซอง ระยะนั้นน่ะไม่ยิงไม่ได้หรอกไอ้หนู ขอเลยเอ้ยอะไรนี่อะไรอะ ถ่านเหรอ เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บให้หมดผมว่าตอนนี้ผมเยอะเกินไปแล้ววะกินได้ไหมมีอะไรกินไหม ไม่มีอะไรกินทั้งนั้นอะ โอเคเก็บไม้ตรงนี้สร้าง ไปไหนอะ ไปแถวนี้เหรอ โอเคผมขอกลับก่อนผมขอกลับก่อนของไม่เต็มอะของไม่เต็มง่ายเกิน ของไม่เต็มอย่างง่ายเลย ขออนุญาตกลับบ้านขออนุญาตกลับบ้านขออนุญาตกลับบ้าน ลุงผมมาแล้วลุงผมมาไวไปไว ขอยินดีต้อนรับกลับนายหนู แม่งยิงผีขึ้นมาโคตรน้อยไม่น้อยได้ไงไม่ได้ทำอะไรเลยยิงไปหนึ่งคนเอง กลับมาแล้วจ้า เพราะแต่เราใส่ปืนได้ปะในลูกซองมาลูกซองอันตรายอ่ะ โอเคใส่ปืนได้ แล้วก็ขออนุญาตขายของที่ไม่จำเป็น อย่างเช่น เจ้านี่เจ้านี่ เจ้านี่ขายด้วยดีไหม เหมือน damage มันจะแรงกว่าเพราะฉะนั้นผมขอขายเลยแล้วกันนะ ขายเลยแล้วก็บูปิน บูปินบูปินทำอะไรกับมันไม่ได้เลยเก็บของเลยนะกัน โอเค ลุงผมทำได้แล้ว โอเค ต่อไปเราก็ต้องสร้างเจ้านี่ท่านผู้ชม สร้างไว้แถวๆตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไหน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  มันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรแป๊บนึงเดี๋ยวขอคุยกับลุงก่อน ลุงสวัสดีครับ ขอรับภารกิจแล้วก็มีภารกิจเป็นล้านเลยว่ะ นี่อะไรอ่ะ เหมือนต้องเก็บมีดมา2อันนะแล้วก็เหมือนต้องกำจัดพวกเนี่ยแก๊งไอ้พวกนี้ท่านผู้ชมที่เอาอาละวาดมาต่อไปuse mandate อันนี้ง่ายมาก เอามาเดี๋ยวใช้ให้ดู อันนี้ต้องมีเจ้านี่เหรอผมมีอยู่แล้วหนึ่งอ่ะ แล้วก็ ต้องมีอันนี้ท่านผู้ชม leather หนังเหรอ Fix the Northern Signal Tower ให้ไปเขาเรียกว่าอะไรซ่อมเสาสัญญาณนะผู้ชมผมว่า ผมติดลมนะพูดจริงกันนะ <laughs> ผมติดลมนะ ใส่ของที่แบบว่า ไม่จำเป็นก่อนอันนี้คืออะไรอะ มีท่านพาด เอานี้มาหนึ่งน่าจะต้องซ่อม แล้วก็ อุ้ยนี่ไงเราคราฟได้ท่านผู้ชม คราฟปืนคราฟมีดแต่ว่า เหมือนจะยังไม่จำเป็นนะตอนนี้ โอเคตอนนี้ มันนานแล้วท่านผู้ชม ขอนอนก่อนดีกว่าโอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอายังไม่นอนยังไม่นอนยังไม่นอน ผมว่าถ้าผมนอนผมน่าจะต้องใช้พลังงานเยอะโกดาว กูดาวโอ้โห อุ้ยเกมนี้มันเยอะกว่าที่ผมคิดอีกนะครับเนี่ย เฮ้ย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 ก็ใช้ได้ปะเกมนี้ก็ใช้ได้ปะ ก็ใช้ได้ปะเดี๋ยวผมขอไปยึดฐานตรงนี้ก่อนท่านผู้ชม ผมอาจจะต้องไป ที่ quest Northern นี่มันเหนือนี่ใช่ปะ Northern เสาสัญญาณเหรออาจจะต้องไปซ่อมเสาสัญญาณแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องหาก่อนว่าเสาสัญญาณอยู่ไหน อุ้ยแล้วเรารู้ได้เรื่อยๆเลยเหรอเรียบร้อยดิไอ้เหี้ยแบบนี้ก็ปั๊มกระสุนนะดิ สนุกกูละ อะไรอะถังแก๊สเอามาทำไมไม่รู้ อันนี้ไฟเบอร์ เฮ้ยผมเห็นของ อ๋อ น่าจะแค่ข้อมูล สักอย่าง เอ้ยอย่างเงียบๆสิครับ เฮ้ยโอ้โหเชี่ยกูตกใจเป็ดตัวเองขอของหน่อยขอของหน่อย ผมว่าเกมนี้ถ้าเล่นยาวผมว่าเล่นได้นะ ถ้าท่านผู้ชมชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมไม่รู้เลยว่าท่านผู้ชมชอบเกมแบบแนวนี้หรือเปล่าอ่ะต้องขึ้นอยู่กับ คนดูอ่ะ ส่วนผมเหรอผมได้หมดอ่ะ เก็บของ เก็บพาดโอเคเก็บให้หมดเฮ้ย อะไรอะไร อะไร อย่ายุ่งไอ้หนูอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง อุ้ยได้มีดได้มีด ได้มีด2อันกับ quest แล้วมันบอกให้เราใช้ med kit ยังใช้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย อะไรอะไรอะไร ยากไอ้น้องยากยากเอาพี่อะยากหน่อย ตามภารกิจมันบอกว่า use med kit แล้วผมจะ use ยังไงในเมื่อเลือดผมไม่ลดอ่ะผมเก่งขนาดเนี้ย จะไปเวเก่งซะละ ไปเวเก่งซะละ ก็อยากทิ้งอะไรได้บ้างวะผมทิ้งอะไรได้บ้างเนี่ย มาเชเต้เหรอ อันนี้น่าจะเก็บเอาน็อตมาก่อน อุ้ยกระสุนอุ้ยระเบิดมีแต่ของ เงิน12 บาทไม่เอาอะไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไปทิ้งเอาไปเก็บไปเลยอันนี้ first med kit ถังแก๊สจำเป็นเหรอ ถังแก๊สเราจำเป็นปะถังแก๊สไม่น่าจะจำเป็นนะ ระเบิดไอ้น้อง อันนี้อะไรอะบูปินเหรอ ไม่มีแต่ของที่แบบว่า ใช้มาก่อน โอเคโอเคแลกกันแลกกันแลกกันกระสุนกระสุนผมจะเก็บกระสุนโอ้โหกระสุน เอา อาจจะยังก่อน not nerd nail หรอมีอะไรบ้างอะที่ผมต้อง อันนี้ทิ้งไปทิ้งไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้ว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  อันนี้คืออะไรอะ กุญแจอุ้ยกุญแจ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 อาจจะจำเป็นนะผู้ชมอาจจะจำเป็น เอาตะปูไปยังไม่จำเป็นละเพื่อมันอาจจะคราฟได้ว่าผมกลับฐานดีกว่าเฮ้ยนี่อะไรเมื่อกี้มันขึ้นอะไรวะ บังเกอร์ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นกลับฐานก่อนดีกว่าของเราแม่งเยอะอุ้ย โบโบที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย ศัตรูทุกที่ อะไร อะไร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 โอเคกูได้ใช้ med kit ละ กูได้ใช้ med kit ละขออนุญาตใช้ขออนุญาตใช้ quest เสร็จไง แล้ว quest เสร็จไง ปืนเหรอขนนก เงินกระสุนเอามาให้หมด ก็ไม่ยากนี่หว่าเกมนี้ก็ไม่ยากนี่หว่า ชิ่งครับขออนุญาตชิ่งครับ แล้วผมจะชิ่งได้ยังไงในเมื่อแบบ ของไม่ตันง่ายขนาดนี้ มาแล้วครับ มาส่ง quest ครับจ่าเจ็บ จ้า อุ๊ย4 ทุ่มเป็นต้นไปจะอันตรายมากในด้านนอกให้หลับก่อนดีกว่า มันจะสักแค่ไหนอันเชียวผมอยากรู้อะ Submit แล้วก็เอาไม้หมดเอาไม้หมดของเขิงอะไรอะกระสุนเหรอกระสุนผมน่าจะ เก็บไอ้พวกนี้ไว้ก่อน แล้วก็ไดนาไมต์เก็บอันนี้คืออะไรอะ Advanced Blueprint อะ อันนี้เก็บอันนี้คืออะไรไม่รู้ ขายของ เอาปืนเก่ามาขายครับ40 บาทน่ารักโคตร <laughs> น่ารักโคตรอะ40 บาทไม่เพราะไม่อิ่มหรอกนะ มีกระเป๋าที่มันดีกว่านี้ไหมกระเป๋าที่มันดีอุ๊ยแพงเหมือนกันนะเนี่ยน็อตตัวหนึ่งเนี่ย headphone กับหมวกยังไม่มี headphone กับหมวก Secret Message เหรอ เอามาดิ Secret Message มีตัง 2,000 บอสซื้อหมวกไหมก็ไม่แย่นะ ส่วนหูฟังแพงเกินไม่ซื้อหรอกแล้วก็ขออนุญาตใส่หมวกนะครับ ไม่ใช่ขออนุญาตใส่หมวกนี่คืออะไรอ่ะ จดหมายลึกลับเหรอบอกได้เลยว่าของในตู้ขายอัตโนมัติเนี่ยมันแพงเวอร์มากเลยนะราคาสูงกว่าหลายเท่าเลยแถมราคาซื้อคืนยังแค่ครึ่งเดียวโกงสุดๆ <laughs> ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะโอเคไปอยู่ด้านในเลยใหม่เลย Core fragment เนี่ยชิ้นส่วนแยกเปล่งประกายเป็นสีฟ้าเหรอ Core fragment ว่ามันใช่ตรงนี้วะ โอ้ย extra backpack เฮ้ยเพิ่มกระเป๋า เอามาดิครับ เพิ่ม backpack มา4เปิดใช้งานดี มีอะไรอีกมีอะไรอีก recoil -5% multiple 3% อุ้ยเพิ่มอันนี้ ใช้ coal fragment เปิดใช้งานสิครับ POV เพิ่มอีก15 แม็กเลือดอีก5เหรอไม่มี coal fragment แล้ว จนอะจนอะ โอเคโอเคผมรู้แล้วมันใช้ทำอะไรมันจะทำอย่างนี้นี่เอง ลุง ขอรับภารกิจเพิ่มหน่อย Milk Medic Station ไม่ใช่ปัญหา Unlock ซึ่งเสร็จไปแล้ว ก็ขอรับไปเลยละกัน500 บาท currency kill ศัตรู headshot require เหรอถามจริง โอเค แล้วก็ให้ตังลุง 1,800เหรอเอาไปลุงไป เอาไปหมดเอาไปหมดลุงแม่ง เขี้ยวว่ะ ขอนอนก่อนดีกว่า ขอนอนถึง8 โมงเช้า อุ้ยนอนไวตื่นไวดีเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้คือห้องอะไรอ่ะอุ้ยมีรถด้วยเหรอ อุ้ยเกมบ้าอะไรครับเนี่ย อุ้ยเกมมัน ใช้ได้นะครับเนี่ย โอเคท่านผู้ชมผมจะทำตามที่ผมอยากทำแต่ต้นคลิปไม่ใช่ต้นผมอยากทำที่ผมพูดไว้ก็คือผมจะไปยึดฐานท่านผู้ชม เห็นฐานตรงนี้ปะ โรดแคมป์ตรงเนี้ย เสร็จผมแน่อุ้ยมีกล่อง2กล่องเลยเหรอ เอาก่อนเลย เอาก่อนเลยแล้วก็ไดนาไมต์ อ่ะแป๊บนึงนะ ลากมาได้ปะ ผมว่ามันต้องทำอย่างนี้แน่เลย เนี่ยใช่ปะ เออ และอ่านเกมขาดไง กูมาโผล่ที่ไหน กูมาโผล่ที่ไหน อะไรอะไร ยิงกูไม่ได้หรอกระยะนั้นอะ โดน ว่าโผล่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห โอเคโอเคโอเค เรามาโผล่ชั้นบนท่านผู้ชมเราอาจจะได้ซ่อมเสาวิทยุเร็วๆนี้อันนี้เก็บมาก่อน ทาน เพราะแต่นี่คือกระสุนปืนอะไรอะ shotgun แล้วนี่ไม่ใช่ shotgun หรอ มันไม่ใช่ shotgun หรอ เออที่ผมถืออยู่เนี่ย ไม่รู้อะไม่รู้อะตามมีตามเกิดแล้วกันตอนเนี้ย อาจจะต้องขึ้นเหนือท่านผู้ชมขึ้นเหนือขึ้นเหนือเอาไม้หมดเอาไม้หมด ชีสกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ไม่ใช่ว่ามีขี้แน่นอนอะตรงนั้นไม่ใช่ว่ะ you can throw it เพื่ออะไรวะ ทำงั้นทำไมวะทำอย่างนั้นทำไม ปาขี้อะนะ ไปสำรวจด้านล่างดีกว่าด้านบนมันขึ้นไม่ได้ท่านผู้ชมน่าจะติด ไปแคมป์ตรงนี้ดีกว่าไปแคมป์ตรงนี้ดีกว่า ขอเดือดๆเลยขอเดือดๆเลยขอเดือดๆเลย นี่มีอะไรไหมหนอกระสุน ผมได้กระสุนมาเยอะมากอะหรือมันเป็นแค่ปลอกวะท่านผู้ชมอาจจะเป็นแค่ปลอกแน่เลยหรือว่าต้องเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนจริงๆด้วย แล้วเมื่อกี้ผมใช้กระสุนอะไรอยู่อะ standard ไอ้กระสุน shotgun ที่ขึ้นสนิมอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ไปก่อนแล้วกัน มา ขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน ปังปังเอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยกระสุนกระจอกกระสุนกระจอก กระสุนกระจอก ผมแตกช่วยด้วยนะผมแตกฉันถูกฆ่าโดยใครก็ไม่รู้อะไอ้เหี้ยเอ้ย ช่วยด้วยแบกผมกลับบ้านด่วน ผมจะตาย หมอ ของผมหายหมดเลยอะโอ้โหเหี้ยของหายหมดเลย โอ้โห ของจริงนี่หว่าเกมนี้มันของจริงนี่หว่า จ่าของผมหายหมดเลยจ่าช่วยด้วยจ่าของหายหมดเลยจ่าช่วยด้วย เอาละครับท่านผู้ชมชอบเกมนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงอะเป็นไงอะ เยซ่าไงซ่าก็ของหายไงของหายก็ต้องกลับมาฟาร์มใหม่ไงท่านผู้ชมโอเค EP นี้ก็ขอคลิปเพียงนี้นะครับผมไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย